สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมบ้านสวยๆนะคะ เป็นที่พักสไตล์รีสอร์ทเป็นแนวสวนธรรมชาติเลยค่ะ ใครที่อยากจะได้บ้านสวยๆนะคะ แบบว่าสไตล์ private หรือว่าเป็นความความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็บวกกับธรรมชาติที่ลงตัวนะคะ แนะนำบ้านที่นี่เลยค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ก่อนอื่นบอกเลยค่ะว่าบริเวณตัวบ้านเนี่ยเป็นธรรมชาติสุดๆเลย ในด้านของทิศเหนือนะคะ จะติดกับลำธารค่ะ ส่วนทิศใต้นะคะจะเป็นในส่วนของเส้นทางนะคะ สามารถสัญจรได้นั่นเองนะคะ และในส่วนของทางตะวันออกนะคะ ทิศตะวันออกของเรานะคะ ก็จะติดวิวเขาค่ะอ่าแล้วก็เป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ ส่วนทางทิศนี้นะคะ ของเราก็จะเป็นถนนนะคะคอนกรีตลาดไว้แล้วนะคะ สามารถสัญจรได้เลยเข้าออกได้เช่นกันค่ะ และอย่างที่บอกค่ะว่าที่นี่นะคะเป็น feel ธรรมชาติสุดๆ เนื้อที่โดยรวมนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ด้วยกันค่ะ ถ้ายังนึกไม่ออกนะคะ ลองนึกดูนะคะว่าเราขับมาเที่ยวที่เวโรนานะคะ อยู่ห่างจากเวโรนาเพียง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเท่านั้นค่ะคุณขาโอ้โหเรียกได้ว่าใกล้แหล่งสัญจร แต่ว่าก็มีความเป็นส่วนตัวอยู่ในที่เดียวกันนั่นเองค่ะสำหรับบ้านที่เราจะมาโปรโมทหรือว่าจะพาไปชมกันในวันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่ามีทั้งหมด สอง หลังด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมว่าแต่ละหลังเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ วันนี้บอกเลยค่ะโอ้โหลมเย็นมากๆ ได้ feel ธรรมชาติสุดๆนะคะ โดยพื้นที่ของเขาตรงนี้บริเวณนี้นะคะ จะเป็นในรูปของรูปทรงคล้ายๆกับด้ามขวานนั่นเองอ่าสี่เหลี่ยมด้ามขวานนะคะอ่าใครสนใจนะคะ รับชมคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบ้านหลังแรกกันเลยค่ะ และเราก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังแรกนะคะ ในส่วนแรก part แรกของบ้านที่เราจะนำเสนอกันวันนี้ค่ะ ด้านนอกนะคะจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าเป็นบ้านไม้นะคะ แน่นอนค่ะ ในบ้านหลังแรกของเราเป็นแบบบ้านไม้งานไม้แท้ๆเลยนะคะ ทั้งหลังเลยค่ะ นี่ยังไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ด้านในนะคะ ถ้าอยากเห็นแล้วเข้าไปดูกันเลย ค่ะและในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นห้องรับแขกนั่นเองค่ะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์เราแถมให้ทั้งหมดเลยนะคะทั้งนาฬิกาตั้งโชว์ด้านนี้นะคะรวมถึงโซฟางานหลุยค่ะแล้วก็มีในส่วนของชั้นวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆทำจากไม้แท้ๆนะคะย้ำค่ะว่าไม้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะโอ้โหนี่ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องถัดไปค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ว้าวโหบรรยากาศได้ feel ของบ้านไม้มากๆเป็นความคลาสสิกแบบหรูหรามากๆเลยนะคะและในโซนนี้ค่ะถัดมาจากห้องนั่งเล่นนะคะเมื่อกี้ห้องรับแขกของเราเมื่อกี้ก็จะเป็นห้องนั่งรับประทานอาหารแล้วก็มีโซนของห้องครัวอยู่ด้านนี้เลยค่ะโหเฟอร์นิเจอร์คืองานไม้ล้วนๆเลยนะคะรวมถึงเข้ากับตัวบ้านมากๆนะคะตกแต่งอย่างดีเลยโหโคมไฟก็สวยมากๆเลยนะคะมุมนี้นะคะใครที่สนใจเนี่ยสามารถนำมา adapt ปรับเปลี่ยนนะคะเป็นมุมทำงานก็ได้นะคะอ่าเดี๋ยวสำหรับบ้านหลังนี้นะคะบอกไว้ก่อนเลยว่ามีถึงสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนอนห้องแรกกันก่อนเลยค่ะอยู่ทางด้านนี้เลย และนี่คือบรรยากาศในห้องนอนห้องแรกนะคะห้องที่หนึ่งของเราค่ะก็จะมีเตียงนะคะแล้วก็มีชั้นเก็บของค่ะแล้วก็มีชั้นเสื้อผ้าให้ด้วยแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งงานหลุยนะคะทั้งเซตเลยเป็นงานหลุยค่ะแล้วก็แถมแอร์ให้ด้วยอีกหนึ่งเครื่องนะคะห้องนอนห้องที่สองก็แถมแอร์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมห้องที่สองกันเลยค่ะและนี่คือบรรยากาศห้องนอนห้องที่สองนะคะก็มีเฟอร์นิเจอร์ครบเหมือนกันนะคะทั้งที่นอนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะงานหลุยเหมือนกันค่ะและรวมถึงบริเวณในห้องเนี่ยนะคะก็จะทำชั้นวางของนะคะเป็นงานไม้เหมือนกันค่ะเรียกได้ว่า ดี ไอ วาย เลยค่ะบรรยากาศก็จะออกหรูหราคลาสสิกนะคะเหมือน feel บ้านสวนจริงๆเลยค่ะนี่ก็คือห้องน้ำในบริเวณตัวบ้านนะคะจริงๆแล้วบ้านหลังนี้มีห้องน้ำสอง สองบริเวณนะคะก็คือในตัวบ้านกับนอกบ้านนั่นเองอันนี้คือบรรยากาศห้องน้ำภายในบ้านนะคะก็จะมีโซนแห้งนะคะหรือว่าเป็นมุมระบายทุกข์นะคะมีชักโครกให้นะคะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นโซนเปียกค่ะเป็นห้องอาบน้ำนั่นเองนะคะบรรยากาศห้องน้ำกว้างมากๆเลยนะคะ feel สวนสุดๆเลยนี่คือบรรยากาศภายในบ้านนะคะและในส่วนของระบบน้ำนะคะเรามีถังพักน้ำนะคะขนาด สองพัน ลิตรนะคะให้ถึงสองใบเลยแล้วก็มีระบบกรองน้ำให้อีกด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณรอบๆบ้านด้านนอกกันค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมบ้านหลังที่สองกันนะคะนี่เลยบรรยากาศอันนี้คือบริเวณหน้าบ้านนะคะจะมีต้นไม้ใหญ่นะคะให้ร่มเงาแบบร่มรื่นมากๆนะคะส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นสวนค่ะนี่เลยก็จะมีไฟประดับตกแต่งตลอดทางเดินนะคะแล้วก็มีท่อระบายน้ำให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะคะและสำหรับบ้านหลังที่สองค่ะจะเป็นบ้านสไตล์บ้านปูนนะคะมีทั้งหมดสามห้องนอนสี่ห้องน้ำนะคะสามห้องรับแขกกว้างขวางแบบนี้เลยรวมถึงมีชั้นลอยด้านบนให้ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนห้องแรกกันเลยค่ะ ค่ะและนี่คือห้องนอนห้องแรกของบ้านหลังที่สองนะคะ เข้ามาปุ๊บเราจะเห็นนี่เลยค่ะประตูนะคะ เป็นกระจกงานนำเข้าจากเยอรมันเลยนะคะ ตกแต่งด้วยกระจกแบบนี้เนี่ยทั้งหลังเลยนะคะ ส่วนผ้าม่านค่ะ เป็นผ้าม่านงานหลุยนะคะโอ้โหสวยงามมากๆ บริเวณบ้านนะคะ ในตัวบ้านตรงนี้ก็จะเป็นตกแต่งแบบดีไซน์ผนังนะคะ ตรงนี้จะเป็นงานล้อค่ะ แล้วก็ส่วนพื้นนะคะจะเป็นลายหินอ่อนค่ะ ถัดมานะคะ ส่วนในส่วนของไฟประดับตกแต่งเนี่ยก็ตกแต่งแบบเป็นโคมระย้าเบาๆนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ประตูที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนั่นเอง เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนกันก่อนเลย ว้าว ด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนค่ะเฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะคะ ทั้งเตียงตู้นะคะ แล้วก็ชั้นวางของด้านหัวนอนค่ะ อันนี้ก็แถมให้ด้วยนะโซฟานั่งเล่นค่ะ และอีกหนึ่งชั้นนะคะที่ อยู่ทางด้านนี้เลย ชั้นเป็นชั้นลอยนะคะ อันนี้ก็สามารถตกแต่ง adapt เอาได้เลยตามใจชอบนะคะ และนี่คือห้องน้ำนะคะ เชิญเลยค่ะ ก็จะกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ตกแต่งด้วยไฟโคมระย้าต่างๆนะคะ แยกเป็นสองโซนอย่างชัดเจนนะคะ นี่เลยโถสุขภัณฑ์อยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นมีในส่วนของซิงค์นะคะ ไว้ให้ล้างหน้า แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำมีฝักบัวให้นะคะ ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว กว้างขวางมากๆเลย ค่ะและนี่คือห้องที่สองของบ้านหลังที่สองนะคะ เข้ามาด้านในก็จะเป็นห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องรับรองแขกกันก่อนเลย ก็จะมีโซฟานะคะ ด้านนี้ค่ะ แล้วก็มุมทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็สังเกตได้เลยบริเวณรอบๆห้องนี้นะคะ จะตกแต่งด้วยไฟระย้านะคะ สวยมากเลยนะคะ เวลามีลมไปโดนนะคะ โคมไฟตรงนี้จะมีเสียงด้วยนะ เพราะมากๆเลย เอาไว้เป็นห้องนอนเล่นนั่งเล่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนกันด้านนี้เลยค่ะ อ่าและนี่คือห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะสำหรับโซนนี้นะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้มีแอร์ให้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันค่ะ อยู่ด้านนี้เลย ค่ะและนี่คือห้องน้ำนะคะสำหรับห้องที่สองของเรานะคะ ก็จะกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ตกแต่งด้วยโคมไฟเรียบร้อยนะคะ สังเกตได้ว่าผนังจะเป็นลายหินนะคะ สวยมากๆเลยนะ แล้วก็มีซิงค์ล้างมือให้อยู่ด้านนี้นะคะ รวมถึงชักโครกอยู่บริเวณนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปพาไปดูห้องที่สามกันเลยค่ะ ค่ะและนี่คือห้องที่สามนะคะ เดินเข้ามาด้านในก็จะเป็นห้องโถงนะคะ สามารถตกแต่งเป็นห้องรับแขกก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์บางส่วนนะคะที่แถมให้ด้วยนะ แล้วโอ้โหวิวสวยมากเลยค่ะ ข้างหลังนะคะจะเป็นวิวเขานะคะ แล้วก็ผ้าม่านตกแต่งด้วยผ้าม่านหลุยนะคะหรูหรามากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะคะ ใครที่เป็นสายออกกำลังกายห้ามพลาดเด็ดขาดเลยอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นมุมออกกำลังกายนั่นเองค่ะ สามารถนั่งพักผ่อนนั่งชิลๆได้ด้วยเช่นกันค่ะ และอีกหนึ่งห้องค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนั่นก็คือห้องน้ำนั่นเอง แล้วก็นี่ก็คือห้องน้ำนะคะ จะมีโถสุขภัณฑ์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีอ่างล้างมือนะคะ แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยเลย ตรงนี้เป็นมุมอาบน้ำนะคะ กว้างขวางมากๆเลยห้องใหญ่มากๆและที่สำคัญนะคะ บริเวณผนังนะคะ ก็มีทั้งลวดลายนะคะ ลายไม้ลายหินนะคะ ตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะและในห้องนี้คือไฮไลท์เลยนะคะ มีอ่างจากุชชี่ค่ะโอ้โหอ่างใหญ่มากเลยนะคะ ก็สามารถเปิดได้ปิดได้แล้วก็ปรับระดับน้ำได้นะคะ มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำเย็น ฝั่งนี้จะเป็นน้ำร้อนค่ะ แล้วก็มีฟังก์ชันของอ่างให้โอ้และที่สำคัญในห้องนี้ก็ยังตกแต่งนะคะด้วยโคมไฟนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ ที่เป็นตู้งานหลุยให้ค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้นะคะ โอ้โห ครบครันมากๆเลยแอบชอบ <laughs> น้ำอุ่นๆแบบนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณอื่นกัน แล้วเดี๋ยวจะไปชมอีกหนึ่งโซนนะคะ นั่นก็คือโซนชั้นลอยนั่นเองอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เป็นโซนที่เอาไว้ meeting ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นมุมทำมินิบาร์นะคะ บาร์บีคิวกันก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็บริเวณบันไดตรงนี้นะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างตลอดทางเลย ทางด้านขวามือนะคะ อะไรนี่คือชั้นลอยนะคะ ก็จะประดับตกแต่ง feel เหมือนร้านอาหารเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟนะคะ นี่เลยจะเห็นอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ รอบบริเวณเลยนะคะ และรวมถึงค่ะวิวสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวด้านนี้กันเลยค่ะ หลังจากไปชมในตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในบ้านก็มีครบเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบน้ำนะคะ มีระบบกรองน้ำถึง สาม ชั้นเลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนโรงแรม ห้า ดาวเลยนะคะ แยกน้ำร้อนน้ำเย็นให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะบริเวณหลังบ้านนะคะ ติดกับลำธารใครที่กลัวเรื่องดินสไลด์ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เราทำพนังกั้นดินสไลด์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมสวนสวยๆกันทางด้านนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสวนต้นไม้นะคะ เป็นไม้ผลนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ต้นใหญ่นะคะ ที่ประดับตกแต่งเรียกได้ว่าสวยมากๆ เหมือนบ้านสวนสไตล์บ้านสวนจริงๆเลยค่ะ ธรรมชาติสุดๆเลย แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งจุดนะคะ เป็นสวนเหมือนกันค่ะ จะอยู่ทางด้านนู้นเลยค่ะ เป็นพื้นที่สวนนะคะ รวมแล้วกว่า แปด ไร่นะคะ หรือว่าถ้าคิดเป็นจำนวนต้นเนี่ยก็ สองร้อย กว่าต้นเลยค่ะ อยู่ทางด้านนี้เลย ยังได้วิวเขาสวยๆอีกด้วยนะคะสำหรับทางด้านนี้ค่ะ และสำหรับสวนของเรานะคะ เรามีระบบน้ำให้นะคะ ทั้ง สาม ระบบค่ะ สามารถรดน้ำได้ตลอดปีเลยนะคะ ระบบแรกของเรานั่นก็คือ ปั๊มจากลำธารนะคะ บริเวณข้างบ้านของเราขึ้นมาลดนั่นเอง และระบบที่สองค่ะ จะเป็นระบบปั๊มจากบ่อขุดนะคะ เอาขึ้นมาลดน้ำต้นไม้ และระบบที่สามค่ะ จะเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์ค่ะ มาจากบาดาลนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านทั้งสองหลังที่เราพาไปชมในวันนี้นะคะ บรรยากาศสวยถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าถูกใจนะคะ สนใจอยากจะติดต่อซื้อก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ